สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ลายมือผู้หญิงมีดวงได้สามีอุปถัมภ์ ได้คู่ครองต่างชาตินะครับผม ให้ดูชีตนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ความจริงเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปทีละอย่างทีละอย่าง ผมจะบอกว่าผู้หญิงที่ได้คู่ครองอุปถัมภ์หรือว่าบางทีก็ได้ไปต่างประเทศได้สามีชาวต่างชาติเลยเนี่ยเป็นอย่างไร ผมจะบอกว่าอย่างแรกที่คุณดูคือคุณต้อง มีเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์เสียก่อนเป็นอันดับแรก แต่ใช่ว่าคุณมีเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละปอดทีละปอดสำหรับคนที่มีความรู้เรื่องลายมือมา พื้นฐานก่อนอยู่แล้วกับคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องลายมือเลยก็ดูได้เหมือนกันผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายไป เนี่ยคือถ้าเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์เนินจันทร์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันต้องเส้นวาสนาต้องออกมาตรงนี้นะครับผม ผมจะบอกว่าถ้าคุณเส้นวาสนาออกมาจากเนี่ยผมว่าดูบางทีเส้นวาสนาผมจะบอกนะว่าบางทีมันออกมาจาก เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ผมวงวงไว้เฉยๆเนี่ยเห็นไหมว่าผมตรงนี้เป็นเนินนะที่ผมครอบวงวงไว้ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่เกี่ยวนะตรงนี้เป็นเนินว่าบริเวณที่ผมวงไว้เนี่ยคือเนินจันทร์อาณาเขตของเนินจันทร์เนี่ยอยู่ตรงนี้ที่ผมวงไว้เป็นวงไว้อย่างนี้นี่พอเข้าใจนะครับผมแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ผมบอกว่ามันออกมาจากตรงไหนมันต้องออกมาจากตรงนี้ครับเนินจันทร์ตรงนี้แต่ความจริงเนี่ยจะบอกว่ามันออกมาจากเนินหลักฐาน เส้นวาสนาจริงๆถ้าผมจะบอกว่าไปต่างชาติหรือว่าได้คู่ชาวต่างชาติหรือบางทีได้สามีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคนไทยก็ได้ ชาวจีนก็ได้ชาวต่างชาติฝรั่งหรือว่าอะไรแล้วแต่ มันจะต้องออกมาจากเนินหลักฐานถึงจะดีแต่ว่าอาจจะมีเส้นตัดเข้ามาจากเนินจันทร์ตรงนี้เนินจันทร์ เนี่ยต้องมีเส้นทะลุเข้ามาตรงนี้แล้วมันชนเส้นวาสนาแล้วเส้นวาสนาต้องทะลุขึ้นไป อยู่ตรงนี้แต่ผมจะบอกว่าเดี๋ยวอธิบายทีละอย่าง ผมจะบอกว่าวาสนาของคุณเนี่ยออกมาจากเนินจันทร์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดีที่สุด คือออกมาจากตรงเนี้ยที่ เห็นไหมว่าสามเส้นไม่ว่าจะออกมาจากตรงเนินหลักฐานเนินจันทร์สองอันนี้ภายในสามอันนี้สามเส้นที่ผมวาดไปเนี่ยออกมาจากสามอันนี้ไม่ว่าตรงไหนจุดไหนก็แล้วแต่ที่ผมวาดสามอันเนี่ยดี ถามว่าเป็นยังไงผมจะบอกว่าถ้ามันออกมาจากฐานมือนะก็คือนี่ไงผมวาดเป็นฐานมือเนี่ยก็คือในหลักฐานลานฐานมือหรือจะออกมาจากเนินจันทร์จะบอกว่า มักได้สามีรวย หรือบางทีก็เป็นสามีต่างชาติหรือบางทีก็ได้สามีอุปถัมภ์ บางคนนะ เกิดมาก็มีพ่อแม่ประคบประหงมเลี้ยงดูชุบปูเสือ หรือถ้าไม่ได้เป็นพ่อแม่เลี้ยงดูปูเสือดีหรือว่าญาติอะไรต่างๆคุณก็ต้องมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่เอ็นดูเพราะว่าเนินจันทร์จันทร์คืออะไรจันทร์คือดาวผู้หญิงดาวนารี ถามว่าผู้ชายที่มีดาวนาลีก็คือเนินจันทร์เป็นแบบนี้ เนินจันทร์แบบนี้ที่ว่าเนินจันทร์มีเส้นวาสนาออกมาเนี่ย มักจะไม่ค่อยได้ดีเท่าผู้หญิง ผู้ชายอย่างน้อยก็ดวงนาลีประถมหรือบางแต่ยังไงก็ต้องเหนื่อยต้องลำบากอยู่ดีไม่ค่อยเจริญเท่าที่ควร แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่รุ่งเลยนะ ถ้าผู้หญิงได้วาสนาจากเนินจันทร์นี่คือหนึ่งมีสิทธิ์ได้ไปต่างประเทศต้องดูส่วนประกอบอย่างอื่นด้วย มีสิทธิ์ได้ไปต่างประเทศ มีสิทธิ์ได้รุ่งเรืองที่ต่างชาติ แต่ผมจะอธิบายไปทีละอย่าง แล้วก็ได้มีสิทธิ์ได้แฟนต่างชาติ หรือถ้าเขาไม่ชอบไปต่างประเทศแต่ส่วนใหญ่ยังไง เขาต้องมีความคิดความอ่านที่อยากจะไปต่างประเทศอยู่ดี แต่ว่า ถ้าอยู่ในประเทศอะสมมติว่าดวงจูมากเลย ก็ได้สามีอุปถัมภ์สามีรวย นะครับผมยังไงหนีไม่พ้นหรอกว่าต้องมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือบางทีถ้าคุณไม่คิดจะแต่งงานเลย ก็ต้องได้เจ้านายอุปถัมภ์ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ไม่มีทางตกระกำลำบากถ้าวาสนาของคุณออกมาจาก เนินจันทร์นะครับผมและอย่างหนึ่งดูยังไง ต่อไป ขั้นตอนที่สองในการดูว่าคุณจะมีสามีอุปถัมภ์สามีชาวต่างชาติ ดูที่เนินจันทร์ครับ ต้องย้อนกลับมาเนินจันทร์ทำไมผมถึงพูดเป็นอันดับแรก ก็เพราะเนินจันทร์คือเนินการเดินทางเนินการท่องเที่ยว เนินการเดินทางทางน้ำเนินการทางเรือเดินเดินทางทางเรือ หรือจะเป็นทางอากาศก็ได้คือเนินเกี่ยวกับการเดินทาง เนินของผู้หญิงเนินของการอุปถัมภ์ทุกอย่างพวกนี้เกี่ยวข้องกับเนินจันทร์หมด เนี่ยจึงบอกว่าถ้าเนินจันทร์คุณอุ้มอูมเนี่ยเป็นยังไงดีสำหรับผู้หญิง จึงบอกว่าถ้าเนินจันทร์คุณอุ้มอูมเนี่ยสามี อุปถัมภ์มีจริตดีงามเนี่ยเนินจันทร์อุ้มอูมก็คือเนินที่ผมวาดเนี่ยบริเวณที่ผมวาดเนี่ยกลมๆเนี่ยที่ว่าเป็นที่ผมวงไว้เนี่ยถ้าอุ้มอูมนะมีจริตจักร้านดี คนที่มีจริตจักร้านผมจะบอกว่าผู้ชายไม่ต้องใช้จริตจักร้านอยู่แล้ว แต่ว่าผมจะบอกว่าผู้หญิงมีจริตดีงามเนี่ย ยังไงนะคุณไปต่างชาติฝรั่งอาจจะ เดี๋ยวจะเป็นญี่ปุ่นจีนแขกเกาหลีอะไรก็ได้ ถ้าคุณเจอไม่ว่าคุณจะเป็นชนชาติอะไรหรือว่าคุณจะเป็นชนชั้นแบบไหน ถ้าคุณมีจริตคุณเข้าหาผู้ชายคุณเข้าหาใคร แม้กระทั่งผู้ชายมีเนินจันทร์ที่ดี ก็มีโอกาสเข้าหาผู้หญิงมีการติดต่อคมนาคมเจรจาก็จะได้ดีนั่นเองแต่บอกว่าถ้าเนินสุขอูมเนินสุขอยู่ตรงไหนเนินสุขอยู่ตรงนี้ที่ผมไม่ได้เขียนอะไรไว้เลยเนี่ยถ้าอุ้มอูมด้วยเนินจันทร์อุ้มอูมด้วยผมจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะได้สามีอุปถัมภ์ชาวสามีชาวต่างชาติ ไม่ต้องสามีนะถ้าคุณทำการค้าคุณจะติดต่อคุณจะคุยกับใครคุณก็มีสิทธิ์ได้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ปิดดีลดีๆได้จึงบอกว่า เป็นคนมีเซนส์แรงด้วยผมจึงบอกว่าเนี่ย เนินจันทร์เนี่ยถ้าเนินจันทร์อุ้มเนินศุกร์อุ้มอุ้มเนี่ยเนินสองเนินเนี่ย เนี่ยเนี่ยอุ้มอุ้มเนี่ย เซนส์แรงคาดการราคาหุ้นราคาทองราคาที่ดินส่วนใหญ่แล้วเขาจะตัดสินใจอะไรแล้วถูกหมดเพราะสามีตอนแรกดื้อมากเลยสมมุตินะ ยังไงก็ต้องฟังผู้หญิงที่มีเนินสองเนินนี่อุ้มอุ้มและยิ่งวาสนาไอ้ผมพูดแล้ว จึงบอกว่า ถ้าคุณจะไปต่างประเทศจะดีมาก ได้ดีต่างประเทศนะครับผม ส่วนใหญ่จะได้ดีต่างประเทศ อ่า ต่อไปเรามาดูชีวิตรักเราดูแล้วว่าคนที่มีแบบลักษณะนี้มักจะได้สามีชาวต่างชาติอุปถัมภ์ แต่ว่าเรามาดูต่อไป ว่าถ้าแต่งกันไปแล้วชีวิตไม่รอด แต่งกันไปแล้วมีความดื้อมีทิฐิเราจะทำยังไง ต้องดูเส้นนี้ครับ อ่า เส้นนี้ แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะเนินสุขตรงเนี้ย อย่าอูมมากเกินไป ถ้าอูมความสมบูรณ์ในชีวิตคู่ มันหมายถึงความสมบูรณ์ในชีวิตคู่ ถ้าเนินสุขตรงนี้อูมมากเกินไปหมายถึง ถ้าเป็นผู้ชายคือเจ้าชู้ ถ้าเป็นผู้หญิงหมายถึง อ่า คุณจะเป็นคนที่ คงรู้นะ <laughs> จึงบอกว่าอย่าอูมมากเกินไปต้องอิ่มอูมกำลังดี หมายถึงพลัง มันหมายถึงพลังทางเพศมากเกินไปถ้าอูม จะบอกว่าบางทีทำให้ปัญหาครอบครัววุ่นวายได้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าอูมกำลังดี อูมใหญ่ๆกำลังพอดีนะครับผมแบบตรงนี้นะครับ จึงบอกว่า อ่า เส้นใจเนี่ย เรามาพูดถึงเส้นใจ เส้นใจอยู่ตรงนี้ที่ผมว่าอะไร ถ้าแตกเป็นสองกิ่งแล้วสวย ลึกคมเล็กชัดเป็นระเบียบก็คือแบบเป็นเส้นเหมือนเอามีดกรีด ไม่ใช่เป็นเส้นแบบเหมือนกับว่าเอาปากกาหมึกซึม แล้วก็กดแรงๆ แล้วก็ตวัดไปแบบแรงๆ กดลากไปอย่างนี้ ถ้าเป็นลากไปอย่างนี้ ตามที่ผมบอกว่าเหมือนเราปากกาหมึกซึมกดเข้าไปลากไปอย่างนี้แบบดำปีเลยเนี่ย จิตใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และอย่างหนึ่งคือสภาวะจิตใจหรือความเป็นโรคซึมเศร้ามันก็จะตามมา และอีกอย่างหนึ่งคือไม่ใช่แค่นั้น ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเกาะเป็นแก่งไม่เป็นสวยเป็นระเบียบ ถ้ามันเป็นเกาะเป็นแก่งก็คือความหมายที่ไม่ดีเช่นกัน แต่ถ้าเป็นดีคือยังไง ก็คือลากเป็นระเบียบแบบนี้ แล้วก็ เนี่ยที่ผมวาดเนี่ยเป็นระเบียบแบบนี้ แล้วก็ แยกเป็นสอง สองกิ่งแบบนี้ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง ไม่โอนอ่อน มีความสุขในชีวิตรักอย่างแน่นอน ผมจึงบอกว่าทั้งหมดนี้ถ้าเกิดคุณมีหมดเลยนะ สำหรับคนที่อยากได้คู่ต่างชาติคู่อุปถัมภ์ ส่วนใหญ่จะได้คู่อุปถัมภ์ด้วย ถ้าไม่อุปถัมภ์ที่แต่งงานกันไปก็มีอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ อุปถัมภ์จากผู้ใหญ่เมตตา หรือบางทีอาจจะลับๆกันอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ยังมีความอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ช่วยเหลือตลอดเวลา ไม่ลำบากหรอกครับ ถ้าเป็นผู้หญิงมือเรียวด้วยยิ่งอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผู้หญิงมือเรียวแบบสวยงาม สวยงามเลยนะ ก็จะได้ดีแน่นอน ผมจะบอกแบบนี้ เพราะว่ามันเข้ากับอย่างนี้ไง แต่ถ้าผู้หญิงมือใหญ่ มืออูม แบบอูมทั้งมือแล้วมีลักษณะที่ผมบอกว่าเนินสุขเนินจันทร์อูมมีเส้นแบบนี้ ผมจะบอกว่ายังไงรู้ไหม ดีไม่ดีได้ กรรมสมบัติ ผมพูดแค่นี้พอดีกว่า จึงบอกว่าวาสนากินเส้นหัวใจ แต่ผมจะบอกว่าวาสนา อย่าเกินตรงนี้นะ เส้นวาสนาถ้าทะลุมาให้หยุดแค่นี้พอ หยุดที่เส้นใจพอ หรือบางทีก็เลยมาหน่อยนึง แต่ทะลุมาจนถึงนิ้วกลางนี้ไม่ดี ถามว่าไม่ดีเพราะอะไร ไม่ดีเพราะมันมีสาเหตุก็คือว่า โลภไม่หยุดจะพยายามที่สรรหาทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้หยุดทำงานไม่ได้ แทนที่จะสบายแล้วในชีวิตบั้นปลาย หรือบางทีก็สบายแล้วเมื่อจุดจุดหนึ่งของชีวิต บางทีมันหาที่ลงตัวไม่ได้ ก็เท่านั้นเองวันนี้พูดซะละเอียดเลย จึงว่าลายมือผู้หญิงที่ได้สามีอุปถัมภ์คู่ครองต่างชาติจะเป็นแบบนี้ แต่ผมจะบอกว่าอย่าไปโฟกัสที่คู่ครองต่างชาติมากเกินไป เพราะบางทีอาจจะไม่ได้คู่ครองต่างชาติก็ได้ แต่ว่าอาจจะมีคู่ครองในชาติเดียวกัน หรือว่า อ่าเป็นคนที่ สมมุตินะคุณเป็นคนไทยแล้วเจอคน ต่างชาติที่อาศัยอยู่ในไทย อย่างเช่นว่า เขามาเกิดในไทยนานละอืมก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่เป็นคนรวยเป็นคนมีฐานะหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ อาจจะไม่ได้มี ความลึกซึ้งทางความสัมพันธ์อะไรที่มันแบบทางไอ้นั่นน่ะ แต่ว่าก็ ช่วยเหลือคุณดูแลคุณแบบไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น ที่มันเกี่ยวข้องกับไอ้ทางด้านพวกนั้น แต่เขาก็ช่วยเหลือคุณตลอดเหมือนกับเป็นคนที่ห่วงใยคุณ มันก็เหมือนกับคุณได้อันผมพูดตอนนี้พอผมเดี๋ยวจะน่าเกลียด จึงบอกว่า ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกนะครับผมใต้ข้อความล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับผมก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักผมมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นโค้ชไปด้วยในตัว ผมเป็นโค้ชนะครับผมก็ผมมีใบประกาศจบการโค้ชมา Neuro Linguistic Programming ก็เป็นศาสตร์การ โค้ชนะครับผมก็เป็น เอ็น แอล พี แล้วก็โหราศาสตร์ ที่ผมจบมาคือมีลายมือพี่ซีโง่เฮงก็จบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ก็มีใบไม่ใช่หมอดูเถื่อนนะครับผม แล้วก็ใครที่อ่าผมจะบอกว่ามีหลายคนที่มาดูหมอมาดูลายมือพระยิซีมาโค้ชกับผมก็มีหลายคนบุคคลหลายบุคคลมากไม่ว่าจะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทยเป็นศิลปินชื่อดัง แล้วก็เป็นเจ้าสัวหลายคนเป็นเจ้าของห้างทองเป็น ซี อี โอ โอ้ยหลายคนนะครับผมแล้วก็มีอ่าผู้นำทางจิตวิญญาณหลายคนผมดูให้คนมาเป็นพันกว่าลายมือแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะมาทำตรง YouTube นี่ก็มีหลายคนมาดูกับผมชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นหลายเท่าว่าจะเป็นคนที่เคยมีปัญหาหนักๆมาหรือคนที่รวยอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิม วิธีการดูคือผมดูผ่านทางออนไลน์ก็คือดูผ่านทาง ไลน์ นะครับผม ไลน์ มีสองแบบคือ ไลน์ tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปที่ผมทิ้งไว้กับ Line oa นะครับผมก็ใต้ข้อความด้านล่างคลิป Line oa เป็นลิงก์ ไลน์ tharush สองหกเป็นช่องทางหลัก ไลน์ tharush สองหกเนี่ยเป็นช่องทางหลัก Line oa เป็นลิงก์ช่องทางสำรองนะครับผมถ้าเป็นเพื่อนกันเข้ามาในใจ ธรรมดา tharush สองหกได้หรือจะเป็นช่องทางสำรอง Line oa ถ้าเกิดอยากแบบว่ากดเข้ามาลิงก์แล้วก็เข้ามาหาเจอเลยก็ได้ โอ เอ นะครับผมถ้าอยากเป็นเพื่อนกันอยากมาคุยกัน อะไรแต่ยังไงก็เป็นคอกันทั้งคู่ก็ไทย tharush สองหกกับ Line oa นะครับผมก็จะทางไหนกันแล้วได้ มีวิธีคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบคุยกันยาวๆคุยกันเป็นตัวๆคุยเป็นแบบเหมือนกับเห็นผมก็คือเป็นๆเลยแบบเห็นคุยกันแบบจิบน้ำชาคุยกันที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานเห็นตัวกันเป็นๆเลยก็เป็นแฟนคลับคุยกันที่สำนักงานแบบชุดใหญ่สี่อย่างชุดใหญ่ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขไฟกระพริบถ้าคุณแบบ วี ไอ พี นะครับผมมาเห็นตัวกันเป็นๆที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่ได้แล้วก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ถ้าใครที่มาที่สำนักงานก็มีต้อนรับอย่างดีส่วนใครที่มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีจะก่อนที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดามีแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดานะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดถูกใจนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe เยอะๆให้ผมเป็นกำลังใจด้วยก็ฝากกดถูกใจกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ